ที่โรงเรียนมัธยมย่านบางเขน มีตึกหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยตำนานสยอง ตึกที่นักเรียนต่างหวาดกลัว และเรียกกันว่า ตึกสอง ว่ากันว่า ลิฟต์ของตึกนี้ เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มีคนงานก่อสร้าง เสียชีวิตขณะติดตั้ง ตั้งแต่นั้นมา ลิฟต์ก็ถูกปิดใช้งาน แต่เสียงกรีดร้อง ยังคงดังก้องในความมืดของตึก บางคนถึงขั้นเห็นมือผีโผล่ออกมาจากช่องลิฟต์เคาะกระจกช้าๆ นักเรียนจำนวนมากเล่าว่า เมื่อเดินผ่านตึกสอง มักเห็นเงาประหลาด เคลื่อนไหวไปมาบนบันไดและระเบียง แต่เมื่อเงยหน้ามองขึ้นไป กลับไม่มีใคร ไม่ใช่แค่ลิฟต์ ห้องน้ำของตึกนี้ ก็เต็มไปด้วยความสยอง หลายคนเล่าว่า ตอนเย็นๆ หากเข้าไปใช้ จะรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้องข้างๆ ทั้งๆที่ห้องนั้นว่างเปล่า บางครั้ง มีคนเห็นเงานักเรียน ยืนต่อคิวหน้าห้องน้ำ แต่เมื่อคนในห้องเดินออกมา กลับไม่มีใครเลย ทุกอย่าง ว่างเปล่า เสียงเปิดปิดประตูที่ดังปึงปังเอง เสียงฝีเท้าที่สะท้อนในห้องน้ำร้าง และเงาที่โผล่มาแล้วหายไปต่อหน้า ทั้งหมดนี้ทำให้ตึกสอง กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใคร กล้าเดินผ่านเพียงลำพัง และจนถึงวันนี้ ตึกสอง ยังคงเต็มไปด้วยเงาลึกลับ เสียงที่ไม่มีเจ้าของ และความหลอนที่ยังคงก้องอยู่ แล้วคุณล่ะ ถ้าต้องเดินผ่านตึกนี้ในยามค่ำคืน คุณ จะกล้าเดินคนเดียวหรือไม่